รอปั๊บปากเปียบต้องกระบานตัวเล็กก็ต้องกระสกีโอเคมันเชิดมาค่ะ อี พี สอง ตื้อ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  รีบนอนทันใดรีบนอนทันใดเฮ้ยนอนทันใด โล่งอก วันนี้ผมมา มาเล่นกับเราเร็วมาสิมาสิ มาสินาย เออนายนายนายอ่าทำไมนะโอ้โห นายบักอยู่ อืมนายมาเล่นกับเราสิวันนี้มา อี พี สองแล้วนะเราเจอนายตั้งแต่ค่ำเลยอ่าแต่นายประสุดไปแล้ว มาเล่นไหมครับ คุณนาย คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเค อ้าวคุณพึ่งเราตามหาคุณพึ่งมาตั้งนานแล้วนะคุณพึ่งเป็นอะไรบ้างอย่ามามั่วฉันนะดิฉันจิ้มนายเลยแหละโอ้ไม่มั่ว ดูสิเราไปขุดถ่านมาหกสิบสี่ก้อนพอดีแต่ว่ายังมีอีก แต่ดูสิเดี๋ยวตอนนี้เรามาย้อมสีกันก่อนห้ามเอาดอกไม้ของฉันนะโอ้ใครจะไปเอาดอกไม้คุณน่ะเอาไปเป็นเพชรอะไรได้ไหม หืมหืมเอาคิดสิครับผมขอ เอา ถ้าบอกฉัน กระเจิงเลยครับ กระเจิงเลยครับ
เออจะบอกแล้วว่าแกอย่ามาจุเดี๋ยวมันทำอะไรฉันเออใช่
กระเจิงเลยครับที่นี้ไปเลยไปให้ไกลเลยนะครับผมตอนนี้ ไปให้ไกลเลยนะครับว่ายน้ำลงครับ
เออ แต่แกมานะ แต่แกมานะเก็บตาย
ดื้อๆอ่ะเพิ่งหายอารมณ์เสียแล้ว เราไม่น่าไปทำรังเลย
อย่าให้ฉันจับตามองแกได้นะ
โอ้ยปูพึ่งนี้มันใจร้ายจริงๆวิ่งตามลาดตระเวนเลย เดี๋ยวต้องใช้แม่น้ำที่ว่าเยอะกว่านี้อีก ปกติผมสร้างบ้านข้างบนแล้วก็มา มาเก็บพืชข้างล่างแต่ว่าตอนนี้ เราไม่เจอหมู่บ้าน เอ พี ซี แล้วเมื่อนี่เราจะวันไหนเราที่เราจะได้ทำ อืม โอเค ห้ามเกินสิบสอง สิบสามวินะ เออมันนานเกิน พอดีว่าเมื่อก่อนอ่ะเอา ตอนหลังๆอ่ะ อี พี แรกอ่ะ คลิปมันก็ดันหยุดไปเพราะว่าผมลืมลบอันเก่าสิเออลืมลบอันเก่า เฮ้ยจำได้ว่าเออ ตรงนี้เหมือนเคยเกิดเลยอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนตรงนี้มีต้นไม้แล้วพอมันเกิดอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยฟักฟักเลยตรงนี้ทะเลทรายไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าทรงเหมือนปกเลยนะคุณ คุณพระเจ้าแต่ผมตามที่ว่า อี พี แรกอ่าเมื่อก่อนอ่ะที่ว่านะครับลบไปแล้วอ่ะเออ ลบลบลบไอ้นู้นนะ โอ้โหเท่าไรเราจะเจอเนี่ยก็เราก็ต้องเดินหา การเดินหาต้องเจอประสบภัยต่างๆเออเออเออขี้เกียจลงน้ำเดี๋ยวขี้เกียจขึ้นอีกเราไม่เป็นไรเรามีเตียงป้องปักไข่ไว้แล้ว เราไม่ต้องมีพระคุ้มครองเพราะไมค์ไม่มีพระคุ้มครอง เนื่องจากเราต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองแล้วก็ไฟแกะสัก อะไรดีครับ
เอ้ยมันจะฆ่าเราแล้ว
ไม่ไม่นะ อืมอืม ถือว่านายไปแกะนายก็รอดแต่ว่านายไม่รอดนายต้องเป็นอาหารของฉัน เพราะตอนนี้ขี้เกียจอ่านดูสิเราวิ่งแบบกระเจอเลย วิ่งให้เร็วสุดไมเกียเลย ไมเกียตามกำหนดแล้วก็ผมวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนจะเจออะไรเอ่ยแต่ว่าข้างหน้าโอ้โหทานตะวัน แต่ผมต้องหาพืชมันให้เจอแต่ว่า มันต้องหาบ้าน เอ พี ซี กันก่อนใช่ไหมแต่ผมไม่เจอเลยไม่แต่ไอ้นก อี พี แรกก็เจอแล้ว จ๋าจังไม่น่าเลย ไม่น่าเลยไม่รู้มันเข้าไม่ได้ แล้วเธอเดี๋ยวผมไปเคาะใหม่ไม่ระเบิดเพิ่มไปเลยเออมันก็ไม่ได้มันก็ทำไม่ได้ดิ มันโชคดีมากผมเดินอะไรเจอนั้นเลยบ้านในปีจีก็ได้เจอทั้งทะเลทรายแล้วทั้งปกติแล้วก็ทั้งแบบ ป้อมโจร อะไรโอ้โห เจอเกือบครบเซตนะ แต่ตอนนี้อะไรก็เราเดินแล้วเราได้เจอแค่อาหารอย่างเดียวมาที่ต้นไม้ลุกๆแล้วก็มันก็จะค้าง เหมือนเราเดินอ่ะเออไม่เจอวัวแล้ว แกมันต้องดับหยบโอ้โห ตูดแกนี่มันอิสรภาพเอ้ยเราต้องเอาอันนั้นไปด้วยนะครับเพื่อหนึ่ง ไม่รู้อะเราจะเอาไปปลูกเพื่อแลกกับ เอ บี ซี เราต้องเป็นกระดาษก่อนโอ้จะเป็นกระดาษแล้ว เอ บี ซี ว่า โอ้โหจะกำลังเนยกระดาษพอดีแล้วแกเอากระดาษไปแลกอเมโลแล้วอเมโลก็จะได้ของ มา ไม่เจออะไรนี่อย่าบอกว่าโล่งนะ ขนาดไอ้นุเขียนว่าอะไรอะมหาปาลัยแล้วโอ้โห อันนี้ไม่รู้ปาลัยอะไรมากไปแล้วนะ อันนี้อย่าบอกว่าโลกจัดแล้วนะ อี พี สองแล้วมันต้องดีๆเด่นหน่อยขออนุญาตตัดคลิป บักฮาเอ้ยผมมาเยี่ยมลาวาผมอีกเฮ้ยว่าไงเป็นไรบ้างโอ้ดูสิฉันมีของเยอะมากเลยไหมล่ะฮะ อ๋อมากินฉันได้ไหมไม่ใช่มาเล่นน้ำกันใช่ไหมโอ้โอ้ไปไปไปมาเยี่ยมลาวาหน่อยไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนดี พี่โต พี่โต พี่โตผมเจอไอ้นั้นผมเจอสิ่งนั้นแล้วผมเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้ว โอ้ my god ไม่รางด้วยเชียวผมเดินมาจากทะเลทรายแล้วก็ก่อนก่อนที่จะมาเดินทะเลทรายก็ก็ไป ไปหาไปหาพี่ลาวาสัก พอไปหาพี่ลาวาผมเดินกำลังหาหมู่บ้านก็เลยไปเจอพี่ลาวาไปเอาอาหารกันตอน ตอนนี้ รู้ เอ็น พี ซี ไม่รู้นะ ตอนนี้หมู่บ้านอะไรผมก็ไม่รู้จักแล้วตั้งแต่ผมเล่นก็ไม่เคยเจอแล้วแบบนี้ โอ้โห ขอขอมาเล่นแตงโมด้วยนะ เฮ้ยจะเอามาเล่นแตงโมทำไมอ่ะ แล้วแต่ฉันสิให้มันโตก็ได้ไหมอ่ะ ฉันก็จะเอาก็เรื่องของฉันนี่หมู่บ้านนี้ไม่ใช่ของแกนะเนี่ยแล้วของใครล่ะพี่โตไงพี่โตไหนไม่รู้จัก พี่โตที่ว่า ถอดเสื้อแล้วก็ใส่กางเกงกล้ามแล้วก็ใส่กางเกงใน เอ็กซ์ แอล แล้วก็เต้นดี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 หรือว่าอีสีดีท่า ให้คุณพี่โตมาแล้วก็โชว์กล้ามแล้วก็โอ้โห แต่ว่า อาการหนักเลยนี่เรา แต่ว่าเราเป็นบ้าเลยถ้าว่าผมเห็นพี่โตจริงๆอ่ะ คือแบบพี่โตมาแบบเซ็กซี่ตั้งแต่ ประเทศไหน อยากรู้ว่าพี่โตอยู่ประเทศไหนไม่ใช่พี่โตนู่นนะครับเออคนละพี่โตนะครับ คนละพี่โตนะครับ นั่นแหละเก็บครับ เหมือนเอามาจากโหมดสร้างสรรค์เลยอ่ะถ้าดูดีเดียวสิบสี่ดูสิไอ้ไอ้ไอ้ฐานก็ไม่มีแล้วโอ้ไม่มีอะไรเลย เก็บ โปเตโต้ ของรักของข้าของรักของข้า ประมาณนี้แซ่ คืนแรกกลายเป็นคืนที่สองแล้ว รู้สึกว่ามันเหมือนจะมืดแต่ทำไมผมนอนไม่ได้กรุณารอไปเรื่อยๆมืดแล้วนะตอนนี้เห็นแล้ว เห็นมันเป็นมืดนะแต่ว่าผมนอนไม่ได้ ไม่มี monster ถ้ามี monster ป่านนี้มันกินหัวผมไปสามครึ่งประเทศแล้ว นอนได้ไหม อะไรอะผมนอนรอบนึงแล้วใช่ไหมเป็นคืนที่สองไปคืนที่หนึ่งคืนที่สองเนี่ยแหละคืนนี้ จำได้ไหมช่วงที่ว่า ผมเจอพี่คิปเปอร์แล้วก็ผมไปนอนที่บ้านแล้วค่อยมาเล่นพรุ่งนี้แล้วก็พี่คิปเปอร์ได้ ได้ได้สวดมนต์ไปเรียบร้อยนะครับพี่คิปเปอร์บอกว่า นะโมตัสสะโอ้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผมร้องเพลงนี้ต้องผมลิขสิทธิ์นะ บริกสุทธิ์เลยนะบอกว่า เอาพืชเพื่อว่าผมนึกถึงเมื่อก่อนที่ผมตั้งสะพานและผมหมดหวัง ไม่มีใครกดไลค์ช่องผมเลย กรุณากดไลค์ด้วย ตอนนี้ก็กดไลค์ผมทำตั้งใจมากเสียเวลาแล้วก็แถม แถมอะไรอ่ะ ต้องวิ่งไปทำนู่นทำนี่อีกโอ้โหมันเสียเวลาเจ็บ หมู่บ้านนี้มีพี่เลมอยู่ด้วยนะครับพี่เลมเดี๋ยวพี่เลมจะมาตบผมในเนื้อตอนนั้นนะครับผมไป เล่นกับพี่เลมโอ้เจ๊กง เอออยากจะฆ่าฉันแต่ไม่ฆ่าฉันแล้ว โอกาส ชุดเกาะชุดเกาะมือหนึ่งนะครับชุดเกาะมือหนึ่งเอ้ยชุดเกาะมือสอง ตั้งถุงเท้าแล้วก็กางเกงในเอ้ย เราได้มามาแล้วมากูใจตัวเป็ดของเราเอานายไปเลยซะ หมู่บ้านแบบนี้มีของกะกะเหมือนกัน พี่เตไฟเยอร์ไม่อยู่เหรอมาลักแทงหมูกัน เสร็จอ่ะพี่เตไฟเยอร์ อ๋อเจ้าของบ้านไม่อยู่เหรออืมพี่เต้ไม่อยู่เหมือนกัน พี่เต้ไม่อยู่เรามีอาหารอยู่ไหม เฮ้ยนั่นใครน่ะ อ๋อตกใจนึกว่านี่ เอ็น พี ซี ก็มันเหมือนอะไรเลย อ๋อตรงนั้นนะ ก็ขึ้นไปก่อน เราว่าเดี๋ยวเราขอลากันก่อน แล้วมันไม่มีพืชอะไรแล้วใช่ไหมต้องจะลาหมู่บ้านนี้อีกแล้วโอ้ยโอ้ my god ลืมแครอท ผมอยากไปลืมแครอทดี แครอทไอ้นู้ด้วยไม่น่าลืมเลยผมอะ ผมลืมแล้วเสียดายของเก็บให้หมดกันเลยดีกว่า ผมไปตบ เอ็น พี ซี มาพี่เลมมาแล้วพี่เลมจ๋า พี่เลมรีบรีบต่อบล็อกรีบต่อบล็อกพี่เลมมาแล้ว พี่เลมมาหาผมทำไมเหรอครับแกจะมาฆ่าแกไหน อ่ะมาสิเข้ามาสิ มาสิ เข้ามาแชร์น้องเข้ามาแชร์น้องเข้ามาแชร์น้อง เข้ามาแชร์น้อง ไหน ไหนเป็ดด้ามนี่ดีเห็นไหมเห็นไหม เออ แล้วผม มันก็มาสติอืม ไม่ตายดีนะอ๋อ คลิปนี้ก็ขอลากับพี่เลมหน่อยนะครับพี่เลมก็ลาด้วยไหม
โอเค
อ่ะพี่เลมไปแล้วก็ อ่ะอันนี้ผมของพี่คิปเปอร์ เก็บเหล็กจะลาคลิปนี้แล้วก็อีกละอย่างลาหมู่บ้านด้วย ก็